สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องหนูฟอร์ดพันลภาค่ะ วันนี้เราก็จะมาเก็บมะมุมะนาวกันนะคะเอาเอาเอาตะกร้าหายเอาลืมไปอยู่วัดหัวเปิดยิ้มมาเล่นมุกอีกแล้ว
อืมดูลูกมะนาวเนี่ยบอกเขาเถอะ
ดูสิลูกมะนาวใหญ่ปุ๊บเลย
ดกมาก บอกเขาสิลูก
ใหญ่มาก
อืมเนี่ยนี่ด้วยนี่
น่าจะเปรี้ยวแน่นอน
เออมะนาวก็
มีเลมอนไหมยาย
ไม่มีเหรอลูกมะนาวก็ต้องเปรี้ยวสิคะ
น้องฟอร์ดมาเก็บมะนาวกับยายนะคะ
วันนี้เรามาเก็บมะนาว จะเอาไปฝากคุณย่าหนูฟอดมอดเข้าไปใต้ต้นหนูป่ะ เห็นไหมน่ะร่วงอยู่นั่นน่ะ
เออ น้อง เก็บยังไง อ่า เก่งเก่งเก่ง
โอ้ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่เท่ามือเลย เห็นไหมใหญ่เท่ามือเลย
ไม่ได้ไปเก็บอย่างนั้นนะลูกเก็บยายมาเก็บตรงนี้ลูก
มานี่เร็ว
อันนี้เรียกมะเขือขื่น
อันนี้เกินมาคะเนี่ยนะฟอร์ดมอดมานี่
โอ้ยจะไปเองก็ได้
ไม่ใช่ไปเก็บอย่างนั้น
มานี่เถอะนี่
เนี่ยมาเก็บได้เนี่ย เนี่ยร่วงเต็มมันเนี่ยมาเก็บมะนาวร่วง
โอ้ยทองเยิน เธอมาทำไม โอ้ เธอพาลูกเธอมาด้วยเหรอ
ใครอะ
ทองเยิน
หนู
ทองเย็น
ยายบอกว่าให้ไปเก็บลูกที่ร่วงไหมอะน้อง
นี่ลูกร่วงลูกไม่ใช่เก็บอย่างนั้น ใหญ่แหละ
เน่า
มันเน่าก็ไม่ต้องเอานู่นเห็นไหมนู่นนู่นเดินมาข้างหน้าน่ะ
ตะกร้าของฉัน
มอดมา
มันเลียคางเฉย
นั่นนั่นนั่นตรงข้างหน้านี่
ไม่ใช่อันนั้น
ไม่ใช่ นี่อยู่นี่ นี่เต็มเลย
ๆเราต้องเก็บไอ้ที่ร่วงก่อน ข้างบนเราก็ไม่รู้ว่าลูกไหนมันแก่
นี่น้องมาดิ นี่ล่วงเต็มเลยนี่
ไม่รู้ว่าลูกไหน
ฉันวันนี้เก็บมะนาวแล้ว ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องช่องนุฟอร์ดผัดละพานะคะ ขอบคุณค่ะ